อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับวันนี้เพชรยินดีพรีเมียมที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับเดี๋ยวจะออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเปิดหัวความมันมาคู่แรกท้าชนกับทางด้านของเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น อยู่ที่ใครต่อรองนะ ท้าชน เกียรติจัดชัยของพี่ดง นะซึ่งวันนี้มาสองคนด้วยกันนะครับนั่นก็คือท้าชนแล้วก็ทางด้านของน้ำตาเดือนท้าชนชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าท้าชน ท้าชนนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าท้าชน ท้าดวลชวนทะเลาะ ยันป้ายเลยอ่ะผมบอกให้เลยนะครับว่าท้าดวลชวนทะเลาะยันป้ายเลยสำหรับทางด้านของท้าชน นะ ท้าชนเนี่ย กระดูกมวยเป็นรอง ท้าชนกระดูกมวยเป็นรองนะครับกระดูกมวยเป็นรองทางด้านของเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น เหนือพยัคฆ์ มาจากมวยดีวิถีไทย นะเหนือพยัคฆ์ก่อนหน้านี้อยู่ที่พลังใหม่แล้วก็ย้ายมาที่มวยดีวิถีไทยวันนี้มวยดีวิถีไทยนะครับแล้วก็จิตเมืองนนท์เนี่ยมาสามรายด้วยกัน มาสามรายด้วยกันครับนั่นก็หนึ่งคือเหนือพยัคฆ์ลูกนิมิตแล้วก็น้องบิว นะเดี๋ยวซ้อเอคงจะมา ท้าชนนะครับท้าชนเล็กเกียรติชัดชัย ชื่อก็บอกอยู่แล้วมวยขวาท้าดวลนะครับชวนแรกชวนทะเลาะห้ายกเต็มอ่ะแต่กับท้าชนนะครับห้ายกเต็มเด็กดอง ในขวดโหลเลยยี่สิบห้าปีแต่ว่าต่อยร้อยปอนด์ดูดิต่อยเท่าไหร่ร้อยสาม ดูที่น้ำหนักนะต่อยร้อยปอนด์เด็กดองในขวดโหลเลยไม่โตนะครับยี่สิบห้าปีต่อยร้อยปอนด์ แต่ว่าต่อยมาไม่เยอะต่อยมาไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่น้อยนะครับที่ผ่านมาแพ้โคทาโร่แล้วก็มาแพ้เพชรสองห้าแล้วก็ล่าสุดน็อกทางด้านของโรเบิร์ตวันนี้เจอกับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นหรือว่าลูกคนเหนือ เพชรหนองบัวชห้าพยัคฆ์มาก่อน แชมป์จาก จิตเมืองนนท์นะครับมวยดีวิถีไทย ล่าสุดชนะยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลมันจะเป็นขาประจำอยู่ที่อตกนะครับที่จิตเมืองนนท์ที่อตกนะครับอายุน้อยกว่าแต่ว่ารูปร่างได้เปรียบกระดูกการผ่านมวยก็ไม่เป็นรองหรอกกระดูกการผ่านมวยไม่เป็นรองนะครับข้ามศึกมา ได้ใหญ่ นะครับได้ใหญ่แต่ว่าจะใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์หรือไม่ นะ ทางด้านของเหนือพยัคฆ์ถ้าต่อยเกมรับมีโอกาสโดนน็อกนะครับคู่แรกของวันนี้เข้าทางด้านของท้าชนไปก่อนได้ลุ้นก่อนนะครับได้ลุ้นก่อนนะครับคู่แรกของวันนี้นะครับเพชรยินดีพรีเมียมพฤหัสบดีที่ห้ากุมภาพันธ์ทางด้านของท้าชนเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่สองมรกตเขียว นี่จอมน็อกเอาเลย จอมน็อกเอาเลยนะครับ วันนี้ขีดเส้นใต้ก่อนสามยกขีดเส้นใต้ไว้เลยนะสามยกมรกตเขียวที่ผ่านมาน็อกมาตลอดเพิ่งจะมาสะดุดล่าสุดแพ้ทางด้านของเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์วันนั้นแพ้กระดูก ไฟที่แล้วเจอกระดูกนะครับเจอกระดูกชิ้นใหญ่เข้าไปนะครับอ่าแล้ววันนี้พี่จูดกลับมาจากอเมริกาเรียบร้อยแล้วพี่จูดบรรลือศักดิ์เชิญยิ้มนั่นแหละ นะคนที่ทำมันมาตั้งแต่แรกแต่ต้นน่ะนะครับพี่จูดกลับมาแล้วกลับมาจากอเมริกามาคุมที่ขอบเวทีเหมือนเดิมไฟที่ผ่านมาพี่จูดไปอเมริกาพี่จูดไม่อยู่มันแพ้ทางด้านของเพชรนาคาแล้ววันนี้พี่จูดกลับมาแล้วแล้ววันนี้ทางด้านของมรกตเขียวรุ่นนับน็อกอีกตัวนี้หนักธรรมชาติ แล้วน็อกด้วยศอก ที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกนะครับน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกขีดเส้นใต้ไว้เลยภายในสองยกสามยกเนี่ยมรกตเขียวเข้าไปก่อนรุ่นนับน็อก นะแล้วก็ท่านนิวปกรณ์เนี่ยซึ่งเป็นรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดีกว่านะนิวปกรณ์เคยต่อยมวยรอบปูนเสือมาแล้วด้วยอยู่กับอาจารย์เบสชุดนี้จะมีตีเล็กกับนิวปกรณ์สองคนที่ใช้ได้ของแกเก่งเลยแหละไม่ใช่ใช้ได้เลยนิวปกรณ์เคยไปต่อยมวยรอบปูนเสือมาแล้วรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดีกว่านะครับอ่าบารมีมวยดีกว่าด้วย นะเพียงแต่ว่าอายุจะน้อยกว่านะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่าแน่เพิ่งมาได้ไม่กี่ไฟนะครับทางด้านของนิวปกรณ์เปิ้ลนครหรือว่า อ่าอะไรอ่ะ ของอาจารย์ตรงเมธอ่ะมอลมจะเพื่อน มวยขวาจังหวะฝีมือนะถ้าทางด้านของนิวปกรณ์ไปต่อยเกมรับมีโอกาสโดนน็อกเลยผมบอกให้มีโอกาสโดนน็อกเลยนะครับคู่ที่สองของวันนี้เข้ามรกตเขียวไปก่อนนะครับแล้วก็คู่ที่สาม ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยบัลลังก์เพชร บัลลังก์เพชรกับทางด้านของสังลบนะ บัลลังก์เพชรถ้าไม่พลาด หล่นหลับนับน็อกวันนี้ปลายปลายกินบัลลังก์เพชรนะครับครบเครื่องหลากหลายนะครับเหลี่ยมดีดีดาพิวไอคิวเชิงชกฉลาดศิลธรรมกับทางด้านของน้ำตาเดือดต่อยกันมาหลายรอบมาก วันนี้ต่อยกันมาอีกทีนึงแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาน้ำตาทางด้านของน้ำตาเดือดแพ้ศิลธรรมมากกว่าชนะ ชนะอยู่ไฟเดียวมึงรู้สึกว่าต่อยกันมา สามสี่ ทีแล้วล่ะ ไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่ห้าแล้วต่อยกันมาประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วศิลธรรมชนะมากกว่านะครับคู่นี้ก็ซื้อขายได้น้ำตาเดือดมันไม่มีอาวุธมีแต่เข่าอย่างเดียวนะครับมีแต่เข่าอย่างเดียวน้ำตาเดือดรุ่นที่วงในอย่างเดียวเท่านั้นนะครับความหลากหลายเนี่ยเป็นรองทางด้านของศิลธรรมนะครับ คู่นี้ก็ซื้อขายได้เพราะว่าทางด้านของน้ำตาเดือดวันต่อยทุกครั้งเนี่ยแฟนมวยรอเชียร์ทุกทีนะครับแล้วก็เจริญบุญเล็กเด็ดที่สุดนะครับแล้วก็สิงห์เพชร ซื้อขายได้สิงห์เพชรซื้อขายได้นะครับเพราะว่าปากีสถานมันใหญ่นะครับแล้วก็มาตรฐานการทำมวยของเอราวัณเขาดีด้วยนะครับสิงห์เพชรซื้อขายได้แต่ผมยังชอบสิงห์เพชรนะครับแล้วก็ลูกนิมิต ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับวันนี้ชอบลูกนิมิตแล้วก็ธนูเพชรก็เด็ดอีกตัวครับนี่คือข้อมูลดีๆนะครับที่นำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้โชคดีครับ